สวัสดีค่ะเด็กๆคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สองของสัปดาห์ที่สี่นะคะวิชาวิทยาศาสตร์หลังจากที่เราเรียนจบนะคะเรื่องที่สองวัฏจักรชีวิตของสัตว์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้คลิปนี้คุณครูตุ๋ยจะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะเดี๋ยวจะพาทำให้เสร็จเลยนะคะเด็กๆจะได้ไม่มีงานเยอะเนาะนะคะเดี๋ยวคุณครูตุ๋ยจะพาทำนะคะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูตุ๋ยเปิดหน้าจอกันนะ รอนะคะ นะคะแป๊บหนึ่งนะ ไปหรือยัง คะนะคะ แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บเดียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะมาหรือยังอุ้ยลืมบอกหนังสือวิทยาศาสตร์นะลูก เพราะว่าเราจะทำแบบฝึกหัดท้ายบทเอาหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์นะ อ่ะ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวอ่ะได้ยังได้ยังคะหนังสือวิทยาศาสตร์ได้ยัง ได้แล้ว เปิดไปหน้า สี่สิบหกนะคะหน้าสี่สิบหกคุณครูตุ๋ยเปิดรอเด็กๆแล้วนะคะอ่ะ เจอหรือยังเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามันใหญ่ขึ้นนิดนิดนึงเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะฝีนะยิ่งทำไม่เป็นอยู่อ่ะทีนี้มาดู อ่าเปิดทุกคนแล้วเนาะนะคะเขาบอกว่าดูภาพและตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะดูภาพภาพ หมายเลขหนึ่งไข่ ของอะไรก็ไม่รู้หมายเลขสองไข่ของอะไรเอ่ยนะคะ หมายเลขสามยุงหมายเลขสี่หมายเลขห้าหกเจ็ดแปดให้เด็กๆดูตามนี้แหละลูกดูตามหมายเลขมันคือรูปอะไร ทีนี้ข้างล่าง ข้างล่างเอาขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเนาะข้างล่างนะ นะคะเขาบอกว่า โอเค เขาบอกว่าจากภาพมีสัตว์อะไรบ้างนะคะเด็กๆรู้แล้วเด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะไหนดูสิมีอะไรบ้างอ้าวไล่มาคุณครูตุ๋ยเห็นกบก็เขียนกบลงไปนะคะกบลงไปเห็นอะไรอีกลูกเห็นสุนัขนะคะก็เขียนคำว่าสุนัขลงไป เห็นอะไรอีกคะในภาพเห็นแมลงสาบก็เขียนคำว่าแมลงสาบลงไปนะคะแมลงสาบนะคะมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกอย่างไหม อ่าเห็นอะไรคะสุดท้ายก็คือยุงนะคะ ยุงใช่ไหมคะ ถูกไหมอ่าทีนี้มาดูทีนี้เด็กๆก็ดูข้อสองเขาบอกว่านำหมายเลขในภาพของวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิด มาลงในช่องนะคะเราก็ไปดูแต่ละข้อนะคะแต่ละบรรทัดนะคะบรรทัดแรกเขาบอกว่า วัฏจักรชีวิตของจุดๆๆคือมันมีวงกลมอยู่สี่วงกลมด้วยกันใช่ไหมคะฉะนั้นเด็กๆก็ดูว่าเจ้ากบเจ้าสุนัขเจ้าแมลงสาบและยุงเนี่ยนะคะ สัตว์ชนิดไหน มีวงจรชีวิตสี่ระยะนะคะเด็กๆคิดว่าใครเอ่ยตัวไหนคะ ตัวไหนคะหนึ่งสองสามติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้ใช่แล้วยุงนั่นเองนะคะ ยุง นะคะก็เขียนคำว่ายุงลงไปอ้าวไปดูที่ภาพนะคะยุงออกลูกเป็นเป็นอะไรคะเป็นไข่ใช่ไหมคะอ้าวไข่ยุงอยู่ไหนเอ่ยมองไปซิหมายเลขไหนนะ อ่าหมายเลขหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะนะคะพอมันออกจากไข่ยุงกลายเป็นอะไรล่ะ ไปเป็นอะไรดีคะ เด็กๆคิดว่ายังไง หมายเลข แปด เนาะเป็นอะไรคะเป็นลูกน้ำจากลูกน้ำเป็นอะไรเอ่ยเราเรียนมาแล้วนะ เอาหมายเลขสิบสองถูกไหมเป็นตัวโม่งจากตัวโม่งเป็นอะไรคะ เป็นยุงตัวผู้ตัวเมียนะคะตัวเต็มวัยเขาเรียกว่าตัวเต็มวัยอ้าวต่อไปบรรทัดที่สอง วงจรชีวิตของอะไรเอ่ยที่มีสามระยะนะคะมีสามระยะด้วยกันเนาะสามระยะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ พลาดบางการปืดขึ้นไปหน่อย นะคะเด็กๆคิดว่าอะไร กบไหม อ่าถ้าเป็นกบไหมก็เขียนกบกบลงไปกบออกลูกเป็นไข่ ไข่หมายเลขไหนไข่กบอ่าหมายเลขจุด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 อ่ามีวงกลมจุดดำดำอยู่ เอ่อ มีขาวๆเนาะนะคะก็คือหมายเลขสี่จากหมายเลขสี่นะคะเป็นออกมาเป็นอะไรคะ กบเป็นลูกอะไรคะลูกลูกออสเนาะหมายเลขหกนะคะ ต่อไปก็เป็นอะไรคะเป็นแม่กบพ่อกบเขาเรียกว่าตัวเต็ม วัยนะคะเขียนลงไปเลยต่อไปบรรทัดที่สาม เออสัตว์ตัวไหนอีกที่มีวงจรชีวิตสามระยะนะคะสามระยะสุนัขไหมเหลือสุนัขกับแมลงสาบอ่ะ เอ้ยสุนัขก็คงไม่ใช่หรอกนะคะคิดว่าเป็นแมลงสาบเนาะนะคะใช่ไหมเด็กๆคิดเหมือนที่เชื่อตุ๋ยไหมคะแมลงสาบนะคะ อ่าเป็นอะไรคะอันแรกไหนไข่แมลงสาบอยู่ไหนงู บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ก็คือหมายเลขสองนั่นเองนะคะต่อไป พอแมลงสาบไข่แล้วก็ออกลูกมาเป็นคลอดออกมาเป็นอะไรคะแตกป๊อกป๊อกป๊อกออกมาเป็นเจ้าตัวอ่อนตัวอ่อนของแมลงสาบนั่นเองคือหมายเลขเท่าไหร่คะหมายเลขสิบเอ็ดอ่าพอตัวอ่อนแล้วก็กลายเป็น อยู่มานานวันทานอาหารเยอะๆก็กลายเป็นใครคะพ่อแมลงสาบแม่แมลงสาบก็คือหมายเลขเจ็ดนั่นเองอ่าต่อไปเหลือเหลือสัตว์ตัวไหนที่เรายังไม่เขียนเอ่ยก็คืออะไรคะ คืออะไรคะสุนัขนั่นเองนะคะสุนัข ออกลูกเป็นตัวนะคะสุนัขคลอดลูกออกมาก็เป็นตัวอ่อน เนี่ย น่ารักนะคะก็คือหมายเลขอะไรล่ะหมายเลขห้าใช่ไหมคะพอทานข้าวเหมือนเด็กๆนั่นแหละนะคะทานข้าวเยอะๆก็จะกลายเป็นตัวเต็มใบโอเคเรียบร้อยแล้วนะนะคะเดี๋ยวเราจะต่อไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะโอเคไปเลยนะคะ นะคะ มามาหน้านี้นะคะหน้านี้อ่ะดูหน้า ต่อไปเลยนะอันนี้เป็นวัฏจักรชีวิตนะคะเขาให้รูปเรามาง่ายมากเลยนะคะดูดูแค่รูปภาพก็รู้ว่าเป็นวัฏจักรของอะไรนะคะภาพที่หนึ่งก็คืออะไรลูกไก่นั่นเอง เนาะ ไก่ ภาพที่สองอ่ามีสี่ระยะเห็นไหมผีเสื้อ เขียนไปง่ายง่ายมากเลยดูจากรูปก็เห็นแล้วนะคะรู้แล้วนะคะต่อไป ภาพที่สามนะคะภาพที่สาม ภาพที่สามก็คือวงจรชีวิตของแมวแมวมีวงจรชีวิตกี่ระยะ สองระยะนั่นเองต่อไปภาพสุดท้ายก็คือวงจรชีวิตของ ปลาหางนกยุงนะคะปลาหางนกยุงเนี่ยมันออกลูกเป็นตัวนะลูกนะนะคะไม่ได้เป็นไข่นะเป็นปลาพิเศษหน่อยหาง นกยุง นกยุงนะคะ อ่ะ นะคะหน้านี้เสร็จแล้วส่วนที่เป็นวงกลมเนี่ยคุณครูตุ๋ยเคยให้ เด็กๆลองทำหลังจากที่เรียนจบในคลิปที่หนึ่งใช่ไหมคะคลิปที่หนึ่งของสัปดาห์ที่สี่นี้แหละที่เด็กๆเรียนไปเนี่ยนะคะฉะนั้นเด็กๆก็ ทำเลยนะคะตรงนี้นะทำเลยนะคะทำเลยทำมันจะมีคำตอบอยู่หน้าเท่าไหร่ลูก อ่าหาคำตอบได้นะคะอยู่หน้าอ่าหน้าเท่าไหร่เอ่ยหน้าสี่สิบห้านะคะหน้าสี่สิบห้าเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆก็เขียนหนึ่งนะคะสอง อ่า สามนะคะเขียนหมายเลขสามมานะคะเรียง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 ลงไป นะคะ เขียนหมายเลขสาม เขียนหมายเลขสามนะคะเรียงเรียงเรียงกันไปหมายเลขสามสี่ห้านะคะต่อไปเลยนะคะอ่ะนี่หน้านี้เสร็จแล้วต่อไปอย่างเร็วเลย ค่ะ นะคะต่อไปเลยนะ หน้าต่อไป หน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่แปดสิบสี่นะคะเขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวดูดูดู ลากลงมาก่อนใช่ไหม ลากลงมาก่อนนะเดี๋ยวขยายทีนี้เขาบอกว่าสังเกตเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของปลวกนะคะแล้วก็ผีเสื้อแล้วตอบคำถามนะคะเด็กๆดูปลวกมีกี่ระยะนะคะปลวก ไข่พอไข่กลายเป็นตัวหนอนแล้วก็เป็นอะไรคะตัวเต็มวัยส่วนเจ้าผีเสื้อมีระยะชีวิตเท่าไหร่สี่ระยะจากไข่กลายเป็นตัวหนอนจากตัวหนอนเป็นดักแด้แล้วก็เป็นตัวเต็มวัยทีนี้เขาก็เลยถามเราว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์ทั้งสองชนิดเนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างกัน นะ เป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เลื่อนขึ้นไปก่อนจัดหน้าจอก่อนนะคะ เด็กๆจะ ได้เห็นชัดๆเนาะเอาละทีนี้เราจะตอบว่าเหมือนหรือแตกต่างกันคะเหมือนไหม เหมือนไหมคะอ่าดูตอนแรกออกลูกเป็นไข่เหมือนกันนะคะพอออกลูกเป็นไข่ก็เป็นอะไรคะ เออเจ้าปวกเนี่ยจะเป็นตัวอ่อนแต่เจ้าผีเสื้อเป็นหนอนเป็นหนอนแล้วก็ดักแด้นะคะมี มีสีระยะแล้วก็มาเป็นตัวเต็มวัยนะคะเจ้าปวกก็เป็นตัวอ่อนตัวอ่อนแล้วก็เป็นตัวเต็มวัยเลยฉะนั้นสัตว์ทั้งสองนะคะ ออกลูกเป็นยังไงคะ เอ่อไม่เหมือน นะคะ มีความเหมือนอยู่ออกลูกเป็นไข่นะคะแต่ว่าวงจรชีวิตนะคะวัฏจักรชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ตอบว่า ออกลูก เป็นไข่เหมือนกันนะคะแต่ วงจรชีวิตไม่เหมือนกันเราก็ตอบว่ามี วัฏจักร วงจร ชีวิต ต่างกัน เอาสรุปย่อๆเนาะก็บอกว่า ต่างกันยังไงล่ะก็บอกว่า <coughs> ปวก มี วงจร ชีวิต เท่าไหร่คะสามระยะ นี่ต่อไปอะไรคะใครที่ทำแล้วก็ไม่เป็นไรนะลูกนะคะถือว่าคุณครูตุ๋ยเฉลยนะคะเฉลยให้เด็กๆดูนะคะ ต่อไปผีเสื้อนะคะใครที่ทำแล้วที่คุณครูตุ๋ยยังไม่ตรวจก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เนาะเดี๋ยวคุณครูตุ๋ย เอ่ออาทิตย์ไหนที่คุณครูตุ๋ยเอ่อเอาหนังสือมาตรวจแล้วครูตุ๋ยก็จะเช็คให้เองนะคะอ่าวงจรชีวิตนะคะมีสี่ระยะผีเสื้อเนาะมีสี่ระยะอ่าทีนี้เขาถามว่า เดี๋ยวนะเลื่อนก่อนนะเลื่อนขึ้นไปก่อนนะคะเดี๋ยวครูตุ๋ยจัดหน้าก่อนนะคะ อ่า ข้อสองเขาถามว่าไงลูกข้อสองเขาถามว่าหากต้องการเลือกศึกษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์นักเรียนจะเลือกศึกษาสัตว์ชนิดใดเพราะเหตุใดเด็กๆจะเอาอะไรล่ะก็เป็นเหตุผลของเด็กๆนะคะเช่น ครูตุ๋ยจะเอาผีเสื้อสมมุติว่าผีเสื้อเพราะว่ามันสวยงามเนาะเอาเอาผีเสื้อ เขาบอกว่าต้องการ วัฏจักรนักเรียนจะเลือกศึกษาสัตว์ชนิดใดผีเสื้อเพราะอะไรล่ะเพราะว่า ผีเสื้อ เด็กๆก็ ลงไปเลยเพราะอะไร เด็กๆก็ให้เหตุผลของเด็กๆไปเลยนะใครชอบบวกก็เอาคำว่าบวกนะคะเพราะอะไรหนูถึงชอบนะคะหนูก็ให้เหตุผลไปนะคะ เนาะเหตุผลใครเหตุผลมันอันนี้เอ่อส่วนตัวนะคะส่วนตัวเนาะทีนี้ไปที่ข้อสามเลยหากวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อขาดไปหนึ่งระยะจะส่งผลอย่างไรอ่ะทีนี้ เป็นไงอ่ะมันเกิดมาแล้วมันมีวงจรชีวิตแบบนี้ถ้ามันขาดไปช่วงใดช่วงหนึ่งมันอาจจะเป็นยังไงคะผลกระทบ ต่อเราไหม โอ้ ผีเสื้อเป็นยังไง สูญพันธุ์แน่นอนเลยใช่ไหมคะ เอ่อผีเสื้อ ตายแน่นอนเลยเนาะสูญพันธุ์ถ้าเป็นแบบนี้ นะคะไม่มีผีเสื้อเลย ผีเสื้อจะสูญพันธุ์เด็กๆก็เขียนไป อันนี้คือตัวอย่างนะ เด็กๆก็เขียนไปเลยในความคิดของเด็กๆอันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูตุ๋ยทำให้เด็กๆดูนะคะไม่ใช่เอาตามครูตุ๋ยเลยใครจะมีความคิดที่แตกต่างก็ไม่เป็นไรแต่อยู่ในคำถามนะคะอ่ะประมาณนี้อ่ะเด็กๆคิดว่าอะไรอีกอะไรอีกนะคะ เด็กๆก็เขียนลงมาเลยนะคะเขียนได้เลยโอเคไหมคะอ่าให้เด็กๆเขียนเองนะแดดหนึ่งแดดสองนะคะเหตุผลนะคะ นะทำแบบนี้มันก็จะง่ายนะคะ ต่อไป เราไปหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยหน้าสุดท้ายเนาะของคลิปนี้ก่อนนะคะของคลิปนี้ก่อนเนาะจะไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ อ้าวถึงอันนี้แล้วนี่อ่าเดี๋ยวนะคะครูติจัดหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ายังเลยนะคะ เปิดนี้ เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆ ตานี้ก่อนอืมอ่ะนี่ทำไมอ๋อมันอยู่ข้างบนนี้เองอ่าทีนี้เขาจะให้เป็นเนื้อเรื่องนะคะอ่านเรื่องที่กำหนดแล้วตอบคำถามนะคะชีวิตของยุง เขาบอกว่า ยุง นะคะเป็น แมลงที่พบได้ทั่วไป จะ พบมากในบริเวณที่มีแหล่งน้ำนะคะ ยุงวางไข่และ พักฟักตัว นะคะ อ่อนเราเรียกว่าลูกน้ำนะคะจากนั้นก็จะเปลี่ยน จากลูกน้ำเป็นตัวโม่งใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นยุงเขาก็เลยบอกว่าเมื่อโตเต็มวัย ยุงตัวเมียนะคะดูดน้ำหวานถูกไหมล่ะ ตัวเมียนะดูดน้ำหวานจึ๊ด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 นะคะแล้วก็ กินเลือดเราอ่า โอ้แสดงว่ายุงตัวเมียนี่นะ อ่ากินเลือดเราส่วนตัวผู้เห็นไหมคะส่วนตัวผู้ จะดูดน้ำหวานจากดอกไม้พืชผลไม้ ยุงเป็นพาหะนำโรคนะคะเป็นตัวนำเชื้อโรคเช่นไข้เลือดออกแน่นอนอยู่แล้วไข้มาลาเรียนะคะทีนี้เขาก็เลยถามหนูว่าข้อหนึ่ง วงจรชีวิตของยุงเป็นอย่างไรนะคะอ่ะ ข้อหนึ่งนะให้เด็กๆสรุปว่าวงจรชีวิตก็คืออันดับแรกนะคะ ออกลูกเป็นอะไรคะยุงออกลูก ออกลูก เป็น ไข่ ออกลูกเป็นไข่แล้วก็ มี วัฏจักร ชีวิต นะคะสี่ ระยะ อ่า สี่ระยะนะคะ ระยะด้วยกันเออลืมสระ มีสี่ระยะนะนะคะเด็กๆก็เขียนไประยะที่หนึ่งเอาเอาแค่แค่นี้ก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะว่า เรามีในเนื้อหาอยู่ระยะที่หนึ่งคืออะไรคะเป็นไข่ก่อนนะไข่อ่าเป็นวางไข่แล้วก็มาเป็นลูกน้ำ แล้วก็มาเป็นตัวโม่งแล้วก็เป็นตัวยุงนะคะ เขาบอกว่ายุงเพศใด ที่เป็นพาหะนำโรคมาสู่คนและสัตว์นะคะอ่าเมื่อกี้คุณตุ๋ยก็ย้ำแล้วยุงเพศไหนคะอ่าเพศไหนเออ อืออืออือก็คือยุงตัวอะไรคะยุงตัวเมียนั่นเองเด็กๆก็เขียนลงไปยุง ตัว เมียนะคะยุงตัวเมียโอเค ทีนี้แบบฝึกหัดนี้นะคะ ยุงเพศใดที่เป็น โรคมาสู่คนเราและสัตว์นะคะก็คือยุงตัวเมียทีนี้ พอเสร็จตรงนี้แล้วนะคะข้างหลังมันก็จะมีอีกนะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไป นะคะ ชั่วโมงต่อไปเราค่อย ทำต่อไปนะคะเดี๋ยวค่อยทำต่อไปอีก เอ่อมันจะมีแบบฝึกหัดประมาณ สี่หน้านะคะ นะคะเดี๋ยวค่อยทำต่อไป วันนี้นะคะ ไม่มีนะคะไม่มีไม่มีเอ่อให้เด็กๆทำต่อคลิปนี้นะคะ คลิปคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะคะให้เด็กๆอยู่บ้านรักษาตัวเองนะคะ รักษาตัวเองอย่า ไม่ดู ไม่เรียนนะ นะคะต้องเรียนเพราะว่าทำปฏิบัติตัวเหมือนที่เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ อ่านศึกษาเนื้อหาที่คุณครูสอนนะคะที่คุณครูสอนนะคลิปนี้ ไม่มี การบ้านไม่มีแบบฝึกหัดเพราะว่าคุณครูตุ๋ยพาทำแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า นะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปสัปดาห์ที่เท่าไหร่ที่ห้านะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะบ๊ายบายลูกเป็นเด็กดีนะคะ อันนี้ชอบนะ